โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Five Nights Freddy's Mod ในมือถือนะ จึง ปิดเสียงก่อน นั่นไงนั่นไงว่าละ <laughs> ว่าละโอเค ปิดเสียงไว้ก่อนนะ เพราะตอนนี้เป็นช่วงตอนกลางคืนนะ โอเค เล่นแบบนี้ เล่นแบบนี้บางอันก็ยากใช่ไหมครับ ผมมีทางเลือกนะฮะ ผมมีทางเลือกนะครับ ให้ไปที่ Option กด A กด A ฮะ Control เลย Control Control นะฮะ มันจะอยู่อันนี้เลยใช่ไหม เออใช่ มันจะเริ่มต้นมาอยู่อันนี้นะฮะ กดให้ Custom Custom นะเนี่ย แล้วก็ทำการจับ ลูกศรพวกนี้ มารวมกันนะ กดหนึ่งทีนะ แล้วก็ทำการกด exit and save นะ นี่แหละ กด save นะ กด V นะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูที่ อะไรอะคอมเมนต์เกมก็ได้นะ ก็คือเข้าไปตัวแล้วก็ Five Nights Freddy's Mod นะ ไม่ใช่โชว์รูปหน้าหลักละ นะฮะ ในคลิปแรกในเมื่อกี้เลย ฮะแล้วกดภาพตรงนั้นแหละ แล้วก็เลื่อนไปดูที่คอมเมนต์เขา นะก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็เล่นตามใจชอบเลยนะ เอา easy ดีกว่า เดี๋ยวกดไม่ทันตามจังหวะ เอาอะไรดี เอากาเซโลดีกว่า โอเค ดูเวลาไว้ก่อน คลิปนี้จะให้ดูโฆษณานะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าปิดเปิดปิดเปิดระหว่างดูโฆษณาเนี่ย มันจะหลุดนะฮะ แอปจะหลุดเลย เกมอะไร ซอมบี้ ทูเนแอนทูนามิ ซอมบี้ทูนามิอ๋อ <laughs> ก็คิดว่าไอ้นี่หายอีกแล้ว กลัวกล้องหายนะ ปีบ <laughs> ไม่เอาไม่เอา อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ มึงขอเอาไปเลย มันจะกดให้ทั้งสี่ปุ่มเลยนะ มันจะเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอะเหรอ มาดูกันครับ นี่ ต้องกดให้ถูกจังหวะด้วยนะ คือกดถูกลูกศรอันหนึ่งคือ นี่ นี่ เห็นไหมครับ เป็นแบบเนี้ย นี่ อันไหนคือมารัวๆก็คือกดรัวๆกดไปรัวๆนะ แต่ความยากของมันคือต้องกดให้ถูกจังหวะลูกศรมาเนี่ย กดอยู่ที่เดียวแบบเนี้ย <laughs> กดที่เดียวตรงเนี้ยจับมารวมกัน นะเดี๋ยวกดตรงนี้รัวๆไปนะ แต่ไม่ต้องกดรัวๆก็ได้หรอก กดตามที่พอลูกศรมา นี่ นะกดค้างไว้บอมีแบบเนี้ย กดตามจังหวะ ถ้าไม่กดจังหวะก็เป็นแบบเนี้ย ก็ผิดนะ <laughs> กดรัวก่อน กดรัวก่อน <laughs> กดรัวก่อน เฮ้ย กดผิด ไปกดข้างบน โอเค เฮ้ยจะปุยเออเมื่อกี้ไปกดไม่ต้องนะ ลืมบอกแล้วโอเค เพลงต่อไป ได้ยินมาว่ามี3เพลงใช่ปะ โอ้ยโอ้ยกลัว กลัวหลุด อย่าเพิ่งหลุด ดีมาก เฮ้ย มีคำด้วยนะ แต่ทำไมเพลงอื่นๆมันไม่มีคำ มีแค่เพลงนี้นะที่มีคำอะ แต่ก็ระวังด้วยนะว่าจะไปกดตรงนี้ที่มีวงกลมส้มนะ ผมเผลอไปกดตรงนั้นประจำเลย ในเมื่อ boyfriend โกงนะ boyfriend โกง ผ่านทุกด่าน ไม่มีอะไรหยุด boyfriend ได้ในเกมนี้ <laughs> วิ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  what the fuck ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ชาร์จปั๊บ เดี๋ยวก็ชาร์จทีหลังอะ มีการปรับแต่งอะ เดี๋ยวเพลงมันจะไปเองนะ ไม่เล่นมันก็ไปเองฮะ โอ้โอ้ค้างอีก เอาค้าง เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแต้มกลับได้เอาแต้มกลับได้ เมื่อกี้ค้างเลยไม่รู้เอานานอ๋อ นานไหม boyfriend จำได้ boyfriend นักจำได้ boyfriend มาเรียนมา boyfriend บอกว่าเรียนมาเยอะ เลย กดรัวกดรัวกดรัว กดรัว ตึ๊บ เนี่ยความยากนะ ก็คือต้องกดตามลูกศรเนี่ย นี่ โอเคออกก่อน เสียงอาจจะดังหน่อยนะ ดีดี ตอดเสียบไม้แม่ง ยังไม่ชาร์จไม่เข้าไวปีเอวีเอ็น เอาหลุด ดีเด้อ มันเป็นแบบนี้ฮะ เหมือนที่ผมเล่นเมื่อ หลายปีที่แล้วเลย ที่แบบตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำไม่ได้อยากทำคลิปนะ ในเมื่อไม่มีใครหยุด boyfriend ได้ โอเค โอเคหลังจากเมื่อสักครู่นะฮะ มันชาร์จไม่เข้าฮะโทรศัพท์ <laughs> เนี่ยผมก็เลยปิดไว้ก่อนเอา ผมเลยปิดไว้ก่อนนะ ปิดไว้ก่อนไปทำการทำให้เสร็จแล้วก็รีบเข้าไปเนี่ย มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วฮะ คือถ้าไม่ต้องหรอกครับของคาสิโลครับมันง่ายๆเกิน ง่ายๆลุงไม่ทันนั้นการยากๆ <laughs> ลูกศรนี้มันเหมาะกับการยากอย่างความยากนะฮะ เกมอะไรเนี่ย ไม่สน <laughs> เอาวีนกำ โอเคยังได้อยู่ ค้าง โอเค ไม่หายขยับโทรศัพท์เลยเนี่ย มันดีอยู่ด้วย โอเคได้อยู่โอเคเอา เฮ้ย แต่มันค้างอยู่ด้วยแฮะ โอเคเลื่อนหน่อยหน่อย น่าจะต้องโหลด Nox Booster มาแล้วเนี่ย ผมลบไปซะแล้วฮะ เพราะมันบังคับให้ลบนะ แต่เพราะว่าตอนนั้น อะไรวะ พยายามโหลดเกมอะไรวะ เกมชื่ออะไรวะ ปีเตอร์แจ็คสันคิงคองใช่ปะใช่ ใช่ พยายามโหลดปีเตอร์แจ็คสันคิงคองนะ มันเล่นยากมาก ผมก็เลยลบไปนะ เกมปีเตอร์แจ็คสันคิงคองอะ แล้วบอกว่ามันจะโหลด Nox Booster มาใหม่ ทุกครั้งที่ทอมแอนด์เจอรี่กับ Roblox มันค้างนะ ผมใช้ Nox Booster ได้นะ ใช้ได้อยู่ แต่พอเวลาค้างหนักๆอะ ค้างหนักมากอะ Nox Booster จะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ ก็ยังค้างอยู่ดี ค้างหน่อยๆนะ ค้างแป๊บเดียว ค้างมั่ง ค้างมั่งไม่ค้างมั่ง เป็นแบบนั้นแหละ มันก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ เอ้ย กดบอล ไม่มีใครหยุด boyfriend ได้ รู้ไหมนี่ทำมานานมากแล้วเนี่ย เพราะว่าเผลอไปโหลดกล้องอันที่แบบว่า มีการจำกัดเวลาด้วย ลบไปแล้วฮะ มีการจำกัดเวลาด้วย เกลียดมาก ยังบอกอีกว่ามัน เอา เฮ้ย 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 อ๋อ อะไร เป็นลูกบอลเหรอ อ๋อ โฆษณาเกมนี้ที่ดูตั้งแต่ตอน ปีก่อนที่ ปีก่อนนะ ไม่ใช่เคย ไม่ใช่ ไม่เคยเล่นนะ เคยดูโฆษณาเนี่ย แปลร่างเป็นลูกบอลได้ ยิงกลางอากาศให้มันน่าชอบ มันจะน่าหลงมาเล่นให้ อ้าว เสียงหาย ข้ามไปได้ไหม ข้ามเลยเอา ใครที่เคยโหลดมาแล้วแนะนำผมด้วยนะว่ามันสนุกไหม จะได้ไป เล่นบ้าง แล้วก็ถ่ายคลิปมาด้วย โอเค ว่าเกมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ้าว ไปเลย ไปเลย หน้าหาย มาผิดตัวละครอีกแล้ว <laughs> ถูกไหมวะ น่าจะถูกแล้วแหละ ถูก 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 ถูกตัวละคร ไม่มีใครหยุด boyfriend ได้ อย่าเว้นแบบนี้สิ เออ แบบนี้ต้องแบบนี้ เออ ยากแบบเนี้ย นี่กดรัว เออ กดรัว กดรัวๆไปเลย กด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 เหมือนกับคลิกเมาส์อ่ะ <laughs> แต่มันไม่ใช่คลิกเมาส์อ่ะ กดปุ่มซ้อนกันมา มาไม่มีใครหยุด boyfriend ได้บอกไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห อยากได้เหมือนของอ๋อ อยากได้เหมือนของอันนั้นอ่ะ ศัตรูอะไรนะชื่ออะไรวะ ลืมละไม่เป็นไร อยากได้ตัวสัตว์ประหลาดนิดนึง เออเลยดิอู้น่าได้ โอ้โห ของเรานี่กากจริง ถึงแม้จะต้องกดรัวที่ผมชอบก็เถอะ มันมีเว้นด้วยมันมี เอากดรัวไป เดี๋ยวคันนิ้ว คนอื่นกดเอาคนอื่นกดแล้วเข็ดนิ้วแต่ผมกดแล้วคันนิ้วผม โอเคมีนิ้วอีกนิ้วนึงนะ ไม่ต้องกลัว มีนิ้วนึง โอเคเกาเรียบร้อยแล้วในมือนู้น ค่อยใช้นิ้วนี้สิเลย โอเคโอเคโอเค โกเฟนรักบายดิ <laughs> มันไหมโกเฟน ก็นั่งเหมือนเดิมนะ เฮ้ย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  เฮ้ยไปกดข้างล่างไอ้เพนไปกดผิดเอาก็จะโทษด้วยนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะมีคำหยาบอยู่บ้างนะลืมบอกไป <laughs> ใช่สังเกตตามล่าหาสมบัตินะก็ ไม่เล่นแล้วนะผมลบไปแล้วนะ มันยากฮะ หาปีกข้างเขาต้อง60อันโอ้ยลืมกด หาปีตั้งเขาต้อง60 90อันไม่ไหวหรอกเทียนก็ไม่มีอยู่ แถมข้างคาวก็มีน้อยไง กว่าจะรอข้างคาวเกิดมาก็ ข้างคาวเกิดมาก็อะไรนะนานเทียนหมด แถมเทียนครับยากไง เดินทางไกลไปเอาวัตถุดิบครับเทียน เวนไม่เอาละลบเลย เอา part แรกนี่ดีกว่า part 3เนี่ยก็เคยเล่นนะบันทึกเรือเต่าฮะแต่ว่าน่าจะ โอ้ย จะพูดว่าไงดีน่าจะเยอะกว่าอันสองมั้ง เฮ้ย เฮ้ย เผื่อพลาดไปตัวนึงเอ้ยกดรั่ว โอ้ย เฮ้ยกดรั่ว ตื้อดืดกดค้างเพลงแอนตัวกดค้างได้ถูกจังหวะมาก boyfriend ไม่เป็นไรครับ ไม่ชูสองนิ้วเลยเหรอ เอาค้าง เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย หลุด หลุดบอไม่หลุด เยี่ยม โอเคปาปีปาปาปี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 ไม่ใช่ของผมแล้วเนี่ย โฆษณา โฆษณา เฮ้ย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 ด็อกบูสเตอร์วันหน่อยก็ได้นะเพื่อนเอาเสียงหาย เสียงหายเอาเป็นเพนกวิน mod มิวสิกเกม ที่ผมเล่นอยู่ใช่ปะ